อ่ะโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม The Best World Cast Game TV นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของล่าท้าผีนะครับผมใน Nightmare House 2 นะครับผมซึ่งเกมนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับเป็น mod นะครับผมของ Half-Life 2 นะครับ episode 2 นะครับผมก็ ถ้าใครอยากเล่นก็ต้องมี Half-Life ก่อนนะฮะซึ่งไปซื้อกันได้นะครับใน Steam ก็ราคา200กว่าบาทนะครับผมส่วน Nightmare House นี่ก็เป็น mod ฟรีนะครับผมไปหาตามเว็บต่างๆได้นะฮะ โอเคซึ่งเกมนี้นะฮะมันก็จะมี7 chapter นะครับผมก็ บอกไว้ก่อนเลยว่ายังไม่ได้เล่นสักด่านเลยนะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไม่กล้าเล่นไง แล้วนี่ผมจะให้ดูเสียงที่ผมปรับนะครับผมปรับสักเกือบโลเลยนะครับผม เพราะว่าแม่งน่ากลัวนะฮะ ขนาดไม่เคยเล่นยังรู้ว่าน่ากลัวนะฮะ เพราะยังไง เกมนี้มันต้องหูหลอนอยู่แล้วนะ เดี๋ยวรอโหลดแมปสักครู่หนึ่งนะครับกินน้ำก่อนกินน้ำเติมพลังก่อน กินน้ำเติมพลังเผื่อจะได้กรีดได้ดังๆ นี่ขนาดกูปรับเสียงเบาแล้วเนี่ยมึงยังดังอยู่ครับ ไปช่างแม่ง ลุย ลุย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  ลุยเว้ยเอ้ยไม่กลัวเลยมาเหอะมาเหอะไม่กลัวไม่กลัวนะ นะ คิดหรือว่ากูจะตกใจนะ ลองฟังเสียงก่อนเสียงไม่ดังแล้วเสียงไม่ดังแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวต้องเช็คอีกรอบหนึ่ง เอาระดับนี้เลยนี่ <laughs> แม่ง โหถ้าปรับงี้ไม่ปรับโลไปเลยแหละครับ <laughs> ออกมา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  ออกมาออกมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหบ้านพัง เปิดไฟฉาย ออกมาออกมาครับออกมาออกมาออกมา เปิดเข้าไปเปิดเข้าไป อุ้ยไฟช็อตอุ้ยโอ้โหโดนไฟช็อตเต็มๆเลยตะกี้ โอ้ มีเลือดให้เก็บ ใครมาอาบน้ำแถวนี้เนี่ย โอ้ตรงนี้มีน้ำด้วยน้ำท่วมบ้านไอ้ยะ เฮ้ยโอ้ย โหโอ้ยตกมาก็มีปืนเลย เจ๋งว่ะ แล้วนี่จะไปไงวะเนี่ยเอากล่องวางเหรอ เอาวางไว้ก่อนนะ โอ้ย ไป โดดพ้นไหมเนี่ย โอ้ยจึ๊บโอ้ เฮ็ด ยังเซียนนะฮะโดยังเซียน เอาเชียร์ล็อกอีก เฮ้ยห้องนี้แปลกประหลาดด้วย เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ย มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรตรงนี้มึงทำเหี้ยอะไรโอ้โหมึงทำอะไรไหนขี้แตกตายนะฮะ ตอนนี้นะฮะดิฉันนะคะ เบสยานทิพย์นะคะโอ้ยเฮ้ยมึงขยับได้ไงวะขยับได้ไงขยับได้ไง อ่ะค่ะดิฉันนะคะเบสยานทิพย์นะคะดิฉันสัมผัสพลังงานบางอย่างนะฮะได้ในห้องน้ำแห่งนี้นะคะ ดิฉันเดาว่าเขาคงจะขี้แตกตายไม่ก็แฟบแตกตายนะฮะแฟบแตกตายนะฮะ เปิดประตูเปิดประตู ไฟมันอยากกระพริบดิ อุ้ยเชี่ยกล่องพังเลย เจออะไรวะกระสุนเตรียมปืนไว้ให้พร้อมนะ เพราะเราจะลุยกันแล้ว เปิดไปเปิดเปิดเอา อุ้ยอุ้ยโอ้โหตก อะไรพังมาออกข้างบนพังนึกว่าโต๊ะพังเชี่ยกูก็ตกใจ อุ้ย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 เฮ้ยเตียงขยับได้เฮ้ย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 โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไงเอ้ยใครวะใครวะ ใครวะใครวะใครวะ โอ้ยรูปหล่อนรูปหล่อนโอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง เลือกใครวะเลือกใครวะเลือกใครวะ อุ้ยโอ้โห อุ้ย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 มาไหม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 ไอสัตว์มาไหมออกไปออกไปเหี้ย เฮ้ยมีลูกกระตาด้วยมีลูกกระตาด้วย ลูกตาลูกตา อุ้ยเชี่ยเล่นเชี่ยอะไรเล่นเชี่ยอะไรฮะเล่นเชี่ยอะไร เปิดไม่ได้ว่ะ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้เอาเชี่ยเปิดได้แล้วเว้ยเฮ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 ้ย มีอะไรปะวะมีอะไรปะวะ เอ้าเดินก็เดิน เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยอย่าล็อกกูสัตว์เอ้ยมันเปิดแล้วเว้ย มีอะไรปะวะมีอะไรปะวะเอาของเข้าไปก่อนแป๊บนึงไป ดูท่านจะปลอดภัยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยไม่ตกไม่ตกตรงนี้ไม่ตกตรงนี้ เดี๋ยวประตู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  เยี่ยม โอ้ยเหี้ย โอ้โหโอ้โหกูรู้ทันรู้ทันรู้ทันครับรู้ทันรู้ทันกูรู้ทันบอกไว้ก่อนกูรู้ทัน รู้ทันแล้วตกได้ไงวะ เชี่ยเชี่ยเดินดีๆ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 ลูกพ่อเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆเปิดประตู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 เชี่ยติดอะไรวะ ลงไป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  ใครมาถ่ายนะเฮ้ยเด็กเว้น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 ไอ้เชี่ยนี่ที่แม่งหลอกกูใช่ไหมตัวตะกี้ตัวตะกี้อ่ะเฮ้ยเชี่ย baby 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 doll come on baby come on เฮ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วทำไมกูติดตันอย่างเงี้ยทำไมกูอุ้ยอุ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรวะ เชี่ยเต็มหน้าเลย มึงลูกน้องมันใช่ไหมลูกน้องไอ้เชี่ยเด็กเวรใช่ไหมสัตว์ เชี่ยกูเดินถอยหลังเข้าไปแล้วแม่งเอ้ยแม่งเลย คอตายอีกไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย เฮ้ยเหี้ยหายไปแล้วเหรอหายไปแล้วเฮ้ยแม่งหายไปแล้ววะเฮ้ยแม่งเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย สัตว์เล่นเหี้ยอะไร สัตว์มึงเล่นเหี้ยอะไรเล่นเหี้ยอะไรเล่นเหี้ยอะไร ดูด้วยกูหัวใจจะวายเฮ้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 ยโอ้โหมันได้ไงวะ ไอสัตว์มึงมาเอาตุ๊กตาเด็กไอ้เหี้ย โอ้ยเย็ดเข้มืดชิบหาย มืดชิบหายครับมืดชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา มามา พร้อมแล้ว ล็อกเหรอล็อกเหรอ เฮ้ยนี่ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเย็ด shotgun shotgun เอ้ยโอ้โหพังเลยอ่ะพังเลยพังอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ยโหโห เปลี่ยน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  shotgun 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 แรงสุดแล้วสำหรับเรา shotgun แรงสุด กลัวเชี่ยเด็กไม่โผล่อุ้ยนั่นไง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  อาคี ตุดถอยหลังไปแม่ง เฮีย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  ให้ตายเถอะให้ตายเถอะทำไมมันเยอะอย่างนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นไรเล่นไรครับเล่นไร นี่ป่ะกุญแจเออเยี่ยม อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น เคลียร์นี่ก่อน เคลียร์นี่ก่อน เคลียร์นี่ก่อนเออไปไป ไปครับไป เปิดเลย อุ้ยบันได ไม่ขึ้นได้ไหม เอาเชี่ยล็อกอีกเฮ้ยสั่นบันสั่นบันสั่น บันสั่นบันสั่นบันสั่นเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเราก็เข้าไปสิเข้าไปอีดอก เอาไงดีวะ เดินก็เดินมาแม่ง กูมาถึงขนาดนี้แล้ว เพื่อท่านผู้ชม ทุกท่านผม ทำได้หมดเอ้ย มีอะไรปะวะ ของเล่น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 เหรอของเล่นเหรอของเล่นเหรอ กูไม่เล่นกับมึง ไม่เล่นกับมึงนะเว้ย โอ้ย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 เปิดเปิดโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหมันพังอย่างนี้เลยเหรอ ได้ดักเลยเหรอครับ ล็อกอีกล็อกล็อกออกล็อกออกชาวล็อกอ่ะ เฮีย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  จะให้กูโดดข้ามไหมใช่ไหมบอกมาก่อนจะให้กูโดดข้ามใช่ไหม ไอ้เหี้ยไฟฉายกูไอ้สัส เล่นดีๆดีวะเอออย่างนั้นแหละ โอ้โหมึงเอาพาตัวอะไรลงมาด้วยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอุ้ยต่อหน้าต่อตาเอ้ยเอ้ยโอ้โหขึ้นมาก็เจอมึงอีกขึ้นมาก็เจอมึงอีกเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  คุยกันได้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  เออคุยกันได้คุยกัน เอ้ยขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปดิเอ้ยเดี๋ยวตายโอ้โหแม่งไม่ขึ้นไปวะไอ้บ้าเอ้ย เอ้าเชี่ยขึ้นไปได้เออ เอาเหี้ย เปิดได้แล้วเว้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เล่นงี้เลยแหละครับ เล่นงี้มึงฆ่ากูดีกว่า เฮ้ยอย่า หลับตาเล่นแล้วหลับตาโอ้ยโอ้โห ขนาดหลับตายังรู้สึกได้นะฮะเพราะผมคือเบสยานทิพย์ยานทิพย์อุ้ยไอ้เชี่ยเด็กอุ้ยโอ้โหโอ้โห ปืนกูปืนกูปืนกูไปหมดแล้วปืนกูไปหมดแล้ว ปืนกูไปหมดแล้วปืนกูไปหมดแล้ว แมกนัมยิงแม่งแมกนัม แมกนัมแท่งละกี่บาทวะ80ป่ะวะ80ใช่ไหม80หรือ40ปะ อย่านะเว้ยไอเด็กเวรกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง หุยโอ้โห หลอนไม่เลิกหลอนไม่เลิก หลอนไม่เลิก หลอนไม่เลิกหลอนไม่เลิกเหรอครับหลอนไม่เลิกเหรอ มาอะไรกันเพียบเลยวะ กลับไปกลับไปลงหลุมไปกลับไป กลับไปเว้ยกลับไป เฮ้ยนั่นไงรถกูรถกูถึงรถกูแล้วเย่ เฮีย You cannot escape for the nightmare house ไอ้เจ้ากูถึงรถแล้วกูจะเข้ารถแล้วแม่งมาดักกูไอ้เด็กเวร อ่ะโอเคนะครับก็จบแล้วครับสำหรับฉาก เริ่มต้นนะของ Nightmare House 2 นะครับโอ้ทำเอา โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยนะ โอเควันนี้เดี๋ยว <laughs> ยังหลอนไม่หายเลยนะ โอเคไว้เดี๋ยวมาต่อกันคราวหน้านะฮะใน chapter ที่ 1 นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับบาย